สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง JPFlash และวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับสกินปืน M416 ลาย Maple ในเกม Pubg กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องคลิกตรงค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Ranked แล้วก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็มาตรงที่ Add a Window Display Ranked in Microsoft Store แล้วเราก็ มาเลื่อนมาที่ภาษาจีนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กด get หรือรับครับ แล้วก็ install ติดตั้ง แล้วขั้นตอนนี้มันจะทำการรีสตาร์ทเครื่องของเราโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ พอรีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาที่ เราก็เข้าเกมเลยนะครับผม แล้วก็รออัปเดต Steam ก่อนแป๊บนึงนะครับ รอโหลด อีกสักครู่กันนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราก็มากดตรง New Event นะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้น พอเห็นหน้านี้แล้ว แล้วก็ เลื่อนลงมากด Login ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 เดือนหน้ากันเลยนะครับ พอเราเก็บครบ 15 ใบแล้วเราก็เอามาแลกสกินปืนนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเราเก็บครบแล้ว เราก็สามารถ เก็บได้อีกนะครับ จนถึงวันที่ 11 แล้วถ้ามัน แลกสกินปืนครบแล้วเราก็สามารถเอามาสุ่มกล่องนี้ได้นะครับ จะมีทั้งชุดสกินปืนแล้วก็เสื้อผ้าหมวกอะไรต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ